สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอ เรื่องของแหนบนะครับรถที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของกระบะ นะฮะ ก็ น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแหนบตามไปด้วยนะครับ ครับก็เลือกแล้วแต่การใช้งานนะฮะจะเพิ่ม ข้างละนะฮะก็ประมาณ2แผ่น3แผ่น4แผ่นแล้วแต่การใช้งานน้ำหนักของที่เราลงบรรทุกนะฮะครับ เมื่อมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของแหนบก็ควรที่จะจดทะเบียนแหนบให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ในกรณีรถเงินผ่อนนะฮะรถที่จัดไฟแนนซ์แต่รถที่เป็นเงินสดเนี่ยเราไปเสริมทีหลังเนี่ย เราก็จดแหนบ ทีหลังก็ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่ารถเรามีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระบะนะครับควรจะทำให้เสร็จเรียบร้อยไปเลยจากศูนย์นะฮะครับ ตัวนี้เป็นตัวตอนเดียวนะฮะเครื่อง 3,000 นะครับน้ำหนักที่ลูกค้าบรรทุกจะอยู่ประมาณไม่เกิน2ตัน นะฮะ ไม่เกิน2ตัน อันนี้เราก็จดทะเบียนให้เรียบร้อยเลยครับผมครับแล้วก็จดตู้นะฮะให้เรียบร้อยก็ต่อไป เวลาที่เราไปเพิ่มทีหลังจะได้ไม่ยุ่งยากนะฮะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะฮะ สนใจโทรสอบถามได้ครับ 0887993945 หัวนิสสันหัวมิตซูยังทำเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วก็เพิ่มเติมสเปคอีกนิดนึงตัวนี้จาก จุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ2.80 เมตร นะฮะวัดในนะฮะ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นมาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ2.50 เมตรนะตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่สั่งทำยาว2.80 เมตรครับความกว้างในนะฮะ172 เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ